สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ป๋อแป้งอยู่กับคุณโฟกจากร้าน Ake Audio Sound ค่ะหนึ่งในร้านมาตรฐานที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็น พี ซี ไอ คุณโฟกคะวันนี้นำรถอะไรมาโชว์คุณผู้ชมคะ
อ๋อ เป็น Mitsu Space Wagon ครับ เป็นแบบ One Brand Pioneer ครับ จะมีทั้งลำโพงของ Pioneer Subwoofer Amplifier แล้วก็ตัว Front
คุณโฟกคะ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยรวมงานติดตั้งราคาเท่าไหร่คะ
ก็รวมติดตั้งด้วยก็ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ครับ
โอ้โห คุณผู้ชม อยากรู้จักร้าน Ake Audio แล้วแหละ Ake Audio Sound ตั้งอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างคะ
อ่าอยู่ตรงแถวตัดใหม่แถวแถวพุทธมณฑลสายหนึ่งครับ ซอยบางพรม เรามีเพจของเรานะครับ ก็คือเป็น Ake Audio Sound ครับ เข้าไปได้เลยก็เจอเลยครับ
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ แวะเข้าไปชมดูก่อนได้รับรองว่าฝีมือการติดตั้งที่นี่ได้มาตรฐานสมกับที่เขาได้รับแต่งตั้งให้เป็น พี ซี ไอ Certified Installer วันนี้ขอบคุณคุณโป๊กมาก ๆ ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อีกร้านเด็ดไม่แพ้กันแอบเห็นละ ไปดูดีกว่าค่ะ